أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh วันนี้อยู่กับช่องอุสต a d s t a f f e กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปกันที่ครับอันนี้เราจะไปหาดใหญ่ครับจะไปมออมออมออมอพัทยาเอ้ยมอหาดใหญ่นี่นะครับโรงเรียนเอกซารยาเข้าไปเชื่อไอย่างนี้ดูรถบัสเลยครับ ซึ่งรร<ป>ยากาศบ<ป>นรถบัสก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเตรียมไปได้วยความสนุกสนานกนจริงๆเลยครับกับการทัศนศึกษาใน,นครั้งนี้ซึ่งหลังจากการเดินทางจากยะลามาที่หัดใหญ่เราเราสองชั่วโมงกว่าๆนะครับเราก็ได้ถึงสถานที่หมายของเรานะครับก็คือพิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยานะครับและนี่ครับอาจารย์มหาสังของเรานะครับก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบในการซื้อตั๋วให้กับนักเรียนด้านโรงเรียนอิสลามของเรานะครับ ซึ่งระหว่างรออาจารย์มหาสังของเราในการซื้อตัวนะครับนักเรียนของเราก็ได้นั่งรวมตัวกันนะครับ <c oughs> เพื่อที่จะเข้าไปทํากิจกรรมกันในสถานที่เป้าหมายที่เรามานะครับเ <c oughs> มื่อเราเข้าไปด้านในนะครับเราก็จะได้พบกับการเรียนรู้ในสัตว์ในทะเลนะครับซึ่งมีเต็มไ,ได้วยปลา,า,า,าการังหรือปลาปลากระเบาอะไรซากสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็ก็จะมีทางร้านของโครงกระดูกแล้วก็มีซากนกซากกานะครับเป็น เรียนรู้ให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและอนุรักษ์ธรรมชาติให้สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับซึ่งบรรยากาศด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดบรรยากาศสั้นๆมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับ

นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็นักเรียนทุกคนก็เตรียมตัวกลับกันนะครับและแน่นอนครับว่าความรู้ไม่ได้มีแค่วิทยาศาสตร์นะครับแต่ความรู้มีทุกวิชาและอยากให้ทุกคนศึกษาหาความรู้เรื่อยๆครับเพราะความรู้เป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุดครับอัสสลามุอะ i ลัยกุมรอฮ์มะตุลลอฮิวะบะระกาตุฮู